วิธีลงเกม PS1 นะครับใน iPhone iPad นะครับ เราต้องใช้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ที่มีเกมอยู่นะครับ แล้วก็ OTG นะครับตัวนี้ เสียบ OTG กับแฟลชไดรฟ์ก่อน เอาด้านที่เป็น ตูดของ ที่เสียบกับ เครื่องเราอาจจะเป็นสาย Lightning หรือ Type C ก็ได้ครับ แล้วแต่เครื่อง แบบไหน เข้าไป ที่ เนี่ยมันก็จะขึ้นไดร์ขึ้นมาหนึ่งไดร์นะครับ เราไปที่แฟ้ม PS1 เราก็เลือกเกมที่เราจะ ลงไปในเครื่องนะครับ เป็นเกมนี้ แล้วก็กดคัดลอก แล้วไปที่ iPad หรือ iPhone ของฉันนะครับ กดค้างไว้ กดวาง แล้วรอให้มันเสร็จนะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ออกไปข้างนอก ไปที่แอป Gamma นะครับ แบบนี้ Gamma กดบวก ไว้บนอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไปที่แฟ้มที่เราโหลดไว้เมื่อกี้ครับ จิ้ม แล้วก็กดเปิด ใหม่ เปิด เอาไฟล์บิน ไฟล์นี้ เปิด มาไหม นี่มาแล้วครับ เกมนี้ ต้องเปิดไฟล์ที่เป็นไฟล์บินนะ ไฟล์บิน นี่ก็เล่นเกมได้แล้วครับ โอเคครับ